好，今天是六月一日。今天是六月一日。วันนี้นะคะเราจะมาเรียนส่วนที่สองของบทที่หนึ่งค่ะอ่ะ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนหกนะคะ所以今天我们要学生词第二部分วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ส่วนที่สองของบทที่หนึ่งนะคะ ดังนั้น每个学生打开书，然后你们看这个是上次的作业อันนี้คือการบ้านของนักเรียนครั้งที่แล้วนะคะ เราซื้อเอามาให้เป็นตัวอย่าง นักเรียนสามารถคัดตัวจีนลงไปในสมุดก็ได้ หรือจะเขียนลงไปในหนังสือก็ได้ แต่ถ้าเวลาเข้าเรียนในห้องเรียนแล้ว เราซื้อแนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะคะ ให้ทำด้านซ้ายมือนะคะ จะได้ฝึกวิธีการคัดลายมือที่ถูกต้องด้วย อย่างเช่นน้องคนนี้ที่คัดมาสวยงามมากๆเลยค่ะอ่ะ下个我们在一起读。可朵可朵ลูกออสลูกออส兴趣兴趣ความสนใจ ความสนใจ大小大小ใหญ่เล็ก ใหญ่เล็ก理想理想อุดมคติ อุดมคติ橘子橘子ส้ม ส้ม青蛙青蛙กบ กบ碧绿碧绿เขียวขจี เขียวขจี水草水草วัชพืชน้ำ วัชพืชน้ำ所以今天我们要学第九到第十六第十六วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์คำที่เก้าจนถึงคำที่สิบหกนะคะ我先介绍自己，我叫婷婷老师，我叫婷婷老师老师นะคะ ชื่อถิงถิงค่ะ จะเป็นคนดูแลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอืม但是我先给你们复习拼音，给你们复习拼音เราจะทบทวนวิธีการใช้พินอินที่ถูกต้องค่ะ我们开始ปัวปัวพัวพัวมัวมัวฟัวฟัวเตอเตอเธอเธอเนอเนอเลอเลอ还有吗？我们还要有哥哥科科เฮอเฮอ จือจือ ชื่อชื่อ ซือซือ รือรือ อ่ะมันจะมีคำอีกนะ แต่อันเนี้ยเราซื้อทบทวน เท่าที่เท่าที่เราจะใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ还有我们还有母调 啊啊 อ อ เอ เอ อี อี อู อู ยี ยี ไอ ไอ เอย เอย อุย อุย เอา เอา ออ อ อิว อิว เอีย เอีย เย เย เอ๋อ เอ๋อ สำหรับนักเรียนคนไหนที่จำไม่ได้กรุณา หรือแนะนำว่าให้เอาเทคนิคที่เราซื้อสอนในคาบเรียนนะคะ ไปลองฝึกใช้ดูแล้วนั่งนั่งนั่งออกเสียงหน้ากระจกดูแล้วดูมุมปากของตัวเองว่าออกเสียงถูกต้องไหมนะคะ ต่อไปค่ะ อานอาน เอินเอิน อินอิน อุนอุน ยินยิน อังอัง เอิงเอิง อิงอิง ององ อันนี้คือพินอินที่สำคัญสำหรับวันนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดนักเรียนไม่มั่นใจย้อนกลับไปแล้วฟังอีกครั้งนะคะ今天我们开始学习生词เราจะเริ่มเรียนคำศัพท์ค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่สี่打开书到四页打开书到四页เปิดหน้าที่สี่นะคะ第九到十六第九生生แปลว่าเกิดเกิด อ่ะแปลว่าเด็กทารกที่เพิ่งเกิดเราจะเรียกว่าเชิงเชิงเหยียนเหยียน แปลว่าอะไรไม่ใช่แปลว่าสีดำแน่นอนแต่ว่าแปลว่า กลมกลม เวลาที่เราซื้ออ่านสองรอบแนะนำว่าให้นักเรียนลองพูดตามนะคะอ่านสองรอบตามดังนั้นเนี่ยจะได้เป็นการทบทวนไปในตัวเนาะ แชร์เกอร์ อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่รู้แหละ อ่ะ แปลว่า ไข่ใช่ไหม ไข่ลูก อ่ะ อันนี้ อันนี้ อ่ะ เซียเกอร์ ฉุน ฉุน แปลว่ากลุ่ม นักเรียนหนึ่งกลุ่ม นักเรียนสองกลุ่ม ลูก ลูกกบหนึ่งกลุ่มก็ได้ อย่างนี้ เป็นต้นนะคะ ต่อไป อุ๊ย หนาว หนาวใต้ หนาวใต้ แปลว่าหัวนั่นเอง หนาวใต้ แปลว่าหัว เหวยป่า เหวยป่า แปลว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก แปลว่าหางนั่นเองค่ะ อืม ต่อไปค่ะ 食堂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 เสียงเห็นไหม เสียงหนึ่งกับเสียงสองจะอ่านไม่เหมือนกัน เราจะอ่านว่า ชื่อหรือชื่อ ชื่อ เพราะว่าเสียงสองยกเสียงสูงขึ้นนะคะ ดังนั้น ชื่อ ถัง ชื่อ ถัง แปลว่าสระน้ำค่ะ เสียเกอ อูกุย อูกุย แปลว่าน้องเต่านั่นเองค่ะ อูกุย อู โอ อู วู กุยเกอ เกอ อุย กุย แปลว่าน้องเต่านั่นเองนะคะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราจะรู้แล้วว่ามีชิงวาที่แปลว่าน้องกบ แล้วก็มีอูกุยที่แปลว่าน้องเต่าเรียบร้อยนะ ดังนั้นเราเริ่มแบบต้องเดาแล้วว่า เอ้ย บทความนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ อ่ะ 我们一起复习พวกเราทบทวนด้วยกันค่ะ รูปไหนหรือตัวภาษาจีนคำไหนขึ้น ลองพูดในใจดูนะคะ แล้วลองทบทวนดูว่าถูกหรือผิด เริ่มค่ะ หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อนับ 一二三 แล้วก็ลองพูดออกมานะคะ 一二三脑袋脑袋一二三兴趣兴趣แปลว่าความสนใจ 一二三理想理想อุดมคติ อุดมคติ 一二三食堂食堂แปลว่าสระน้ำ อันต่อไปค่ะ 一二三橘子橘子แปลว่าส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเซียเกอร์อ่ามาแล้วน้องน้องตัวนี้เรียกว่าอะไรนะ 一二三 อูกุย อูกุย แปลว่าน้องเต่านั่นเองค่ะอ่ะ我们再复习一遍我们再复习一遍ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ脑袋脑袋兴趣兴趣理想理想食堂食堂橘子橘子乌龟乌龟อ่ะ อันนี้เราจะเริ่มทบทวนมากขึ้นนะ เดี๋ยวจะเป็นครั้งที่สองที่จะทบทวนคำศัพท์ค่ะ我们开始เริ่มกันค่ะ คำว่าอะไร ให้เวลาเพิ่มมากขึ้น一二三四五食堂食堂一二三四五脑袋脑袋ติ๊กตอกติ๊กตอก兴趣兴趣ต่อไปค่ะ หลีเสียงหลีเสียงอ่ารูปใหม่มาคืออะไรเอ่ยชงชงอ่ะลองทบทวนดูนะคะเร็ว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 อ่ะลองอ่านดูว่าทันไหมไม่ทันเริ่มใหม่อ่ะ食堂食堂脑袋脑袋橘子橘子兴趣兴趣理想理想生生ทบทวนกันได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเขียนคำศัพท์ภาษาไทยนะคะ ลงไปในหนังสือด้วยว่าแต่ละคำแปลว่าอะไร อย่างเช่นคำที่เก้าเชิงเชิงแปลว่าเกิดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเขียนข้างๆนี้นะคะ ให้ครบทุกคำเลย และถ้าใครมีสมุดนะคะ สามารถคัดลงไปในสมุดได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ฝึกเขียนภาษาจีนระหว่างอยู่ที่บ้าน เมื่อทำเสร็จแล้วค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปหนังสือ หรือสมุดที่เขียนลงไปค่ะ ในหน้าจากหน้าที่สี่นะคะ และส่งมาทางอีเมลของเราชื่อค่ะ 我的邮箱是这个是我的邮箱发到这里。如果你们不会发在我的邮箱，就是发在我的 LINE 也行。ถ้าใครไม่สามารถส่งทางอีเมลได้ สามารถส่งทาง ไลน์ ได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นวันนี้เราซื้อจะอธิบายภาษาจีนประมาณนี้ และคาบต่อไปเราจะเริ่มเรียนบทความที่หนึ่งกันนะคะ ดังนั้น再见。